ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงินเผื่อเรียกพิเศษ ห้าแสน บาทนะครับ ดอกเบี้ย สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ จะได้ดอกเบี้ยรวมแล้วกี่บาทคลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือนจากธนาคารออมสินกันก่อน เรามาพบกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือนนะครับเก็บเงินไว้ใช้จ่ายทั่วไปเพื่อความสะดวกคล่องตัวนะในการใช้เงินมีเงินเก็บอุ่นใจพร้อมใช้ในยามฉุกเฉินได้ทุกเมื่อบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีจุดเด่นนะครับฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับคำนวณดอกเบี้ยแบบรายวันจากยอดเงินฝากถอนครั้งละเท่าใดก็ได้นะครับ เงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทฝากเพิ่มครั้งละไม่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อรายนะครับเมื่อฝากครบ สิบเอ็ด เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะโอนยอดเงินฝากและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝาก ประเภทเผื่อเรียกที่ที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้นะครับแคมเปญเงินฝาก เผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือนสามารถใช้สมุดเล่มเดิมนะครับในแคมเปญปีไหนก็ได้นะขอให้เป็นพิเศษ สิบเอ็ด เดือนเล่มเดิมมาฝากได้นะโดยไม่ต้องเปิดบัญชีใหม่ให้เสียเวลานะครับอัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทนร้อยละ หนึ่งจุดแปดสอง ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ สองจุดหนึ่งสี่ ต่อปีระยะเวลาการรับฝากวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ เงื่อนไขการถอนนะถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ เก้า เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับเงินฝากประเภทเผื่อเรียกณวันถอนในอัตราต่ำสุดภาษีหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะครับนิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากรการลงรับดอกเบี้ยจะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากนะครับเข้าเผือกเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้นั่นเองนะครับ คุณสมบัตินะครับบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทเอกสารการเปิดบัญชีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็สามารถเปิดบัญชีได้แล้วนั่นเองนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับเราต้องรู้วิธีการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากกันก่อนนะครับว่ามีหลักการคำนวณอย่างไรนะครับมีแบบไหนเราจะได้คำนวณกันได้นะครับก่อนอื่นนะวิธีการคำนวณนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าเงินฝากเท่าไหร่แล้วก็อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับวิธีการคำนวณเงินฝากคูณอัตราดอกเบี้ยแล้วก็คูณวงเล็บจำนวนวันที่ฝาก หาร สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับก็เท่ากับอัตราดอกเบี้ยนั่นเองตัวอย่างนะครับฝากเงิน สองหมื่น บาทนะครับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฝากจำนวน หนึ่ง ปีนะครับวิธีการ สองหมื่น คูณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คูณวงเล็บนะหนึ่งปีนะครับเรามาดูว่าปีนี้เท่าไหร่นะครับสามร้อยหกสิบห้า วันใช่ไหมนะครับก็หาร สามร้อยหกสิบห้า วันก็เท่ากับ หนึ่งร้อย บาทนะครับดอกเบี้ยที่คุณจะได้รับคือ หนึ่งร้อย บาทนะครับนี่คืออัตราดอกเบี้ยที่คุณได้รับไปนั่นเองนะครับนี่คือวิธีการนะเพราะฉะนั้นเวลาเราปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับเราก็จะปรับตัวเงินฝากนะครับปรับอัตราดอกเบี้ยแล้วก็จำนวนวันเพราะบางทีเนี่ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารเนี่ยในแต่ละช่วงไม่เหมือนกันอย่างเช่นอัตราดอกเบี้ยฝากประจำเก้าเดือนเก้าเดือนเนี่ยมันกี่วันเราก็ต้องไปดูนะครับซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่ากี่วันนะครับเราก็ต้องทราบตารางนี้กันก่อนตารางนี้นะครับมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยแค่เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่ง ทุกสี่ปีมันจะมียี่สิบเก้าวันนอกนั้นจะยี่สิบแปดวันหมดนะครับนะทุกสี่ปีมันจะมียี่สิบเก้าวันวันหนึ่งนะครับเท่ากับสามร้อยหกสิบหกวันนะครับแต่ ปีส่วนใหญ่จะเป็นสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับเนี่ยเราจะรู้จำนวนวันของแต่ละเดือนนะครับเนี่ยแล้วก็มาบวกกันนะครับสมมุติฝากตั้งแต่เดือนเมษาหนึ่งเมษาแล้วก็ไปสิ้นธันวานะครับเราก็ดูว่าหนึ่งเมษาเนี่ย ช่วงเดือนเมษาจำนวนวันเท่าไหร่นะครับถึงธันวาบวกกันเลยนะครับแล้วก็เอาไปเข้าสูตรนั่นเองนะ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนนะครับ ประชาชนทั่วไปไม่หักภาษีนะครับดอกเบี้ยนะที่จ่ายนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่หักนะครับสิบเอ็ดเดือนเงินต้น ห้าแสน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่าเงินฝากประจำ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับจำนวนวันสามร้อยสามสิบสี่วันดอกเบี้ยที่รับ แปดพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดบาทสิบสองสตางค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลย สรุปเงินต้น ห้าแสน บวกดอกเบี้ย แปดพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดบาทสิบสองสตางค์รับไปเลยนะครับ ห้าแสนแปดพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดบาทสิบสองสตางค์นะครับ ก่อนจากการซีรีส์อัตราดอกคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับจะมาในทุกๆวันเพราะนั้นจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆนะครับหรือแม้กระทั่งตัวเงินต้นนะครับที่ฝากเอาไว้นะจะผลัดเปลี่ยนมาพูดคุยกันเพราะนั้นฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์หกหกนะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกนะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงหลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัดหนึ่งบัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียงหนึ่งอุปกรณ์ต่อหนึ่งธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคมสองห้าหกหกนะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน mobile banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน mobile banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ